สวัสดียามเช้าอีกครั้งค่ะ เราก็คิดว่าเราคงควรจะพอใจ ที่มาอยู่จุดนี้ ชีวิตปุนนี้ ที่ขาที่เท้าเจ็บนี่ แต่เราก็ยังช่วยเหลือตัวเองได้ ยังทำกับข้าวได้ ไปไหนมาไหนรถเข็นได้ ไม่ต้อง ไม่ต้องให้มีคนช่วยเท่าไหร่ แล้วก็ทำธุธุระส่วนตัวเองได้ ควรจะพอใจเท่านี้ ไปไหนมาไหนก็นานๆที โรงพยาบาล <laughs> ส่วนมากจะไปโรงพยาบาล แต่เราข้างนอกอ่ะ เราไม่ต้องไปเราก็รู้ว่าเป็นยังไง เพราะเราไปมามากแล้วไง สมัยอายุยี่สิบกว่าๆ ต้องทำงานกลางคืน ไม่ได้หลับไม่ได้นอน ตอนนี้ก็โอ้โห เต็มที่ จะหลับเมื่อไหร่ก็หลับ จะตื่นเมื่อใดก็ตื่น ตอนนี้สะสมชุด ชุดใหม่แล้วค่ะ นี่อีกชุดหนึ่ง วันนี้ก็ใส่ชุดใหม่นะคะเนี่ยค่ะ ลายทั้งตัวเลย <laughs> ที่เป็นสีก็ไม่ไม่ค่อยมี มี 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 อยู่ในบ้านใหม่ด้วย เดี๋ยวไปเอาออกมา เดี๋ยวพรุ่งนี้ก่อน ให้น้องแอมมาก่อน ปึ๊บ เอาตากแดดค่ะ นี่ค่ะ <laughs> พึ่งแดด <laughs> ลายเสือ <laughs> เสือยังไว้ลาย <laughs> แม่เสือยังไว้ลาย <laughs> ปึ๊บ จะให้ดีก็ ถ้าเดินไม่ได้จริงๆก็คงจะได้ให้ลูกซื้อรถใหม่ให้ อุ๊ย ที่ขับเองได้ จะได้ไปหน้าบ้าน ไปเที่ยวหาน้องสาวมั่ง น้องสาวอยู่หน้าบ้าน รถนี่ล้อเขาเล็ก เข็นยากค่ะ น้องกาเข็นก็ยังยากเลย มันติด ติดหินติดอะไร ยิ่งฝนตกแฉะๆไปไม่ได้เลย ก็หลายหมื่นเหมือนกันนะคะ ดูไว้แล้วสามหมื่นกว่า <sighs> ก็ตอนนี้ก็คล่องแล้วค่ะ ขึ้นลงเตียง ขึ้นลงรถเข็น แล้วอาการปวดเขาก็ค่ะ เมื่อก่อนมันจะปวดแสบปวดร้อน จับไม่ได้เลย โดนไม่ได้เลย เดี๋ยวนี้นวดก็ได้เลย นวดก็ยังได้ วันก่อนน้องแอม จะพาเดิน โอ้โห เหยียบไปครั้งเดียว ปวดแป๊บเลย ก็เลยปวดหมด เส้นค่ะ เส้นตึง ก็ตอนนี้ก็บริหารในเตียงไปก่อน งอแข้งงอขา เมื่อเช้านี้ก็นวดไปแล้วค่ะ หาอะไรลูก ไม่ได้อยู่คนเดียวนะคะ มีลูกอยู่ด้วยสองคน สองตัว ลูกกลับมาแล้ว ลูกวันนี้ลูกกลับเช้า ตีเท่าไหร่นะ ที่สี่ ที่สาม ที่สี่นั่นแหละค่ะ ก็นอน โอเคค่ะ ค่ะ